หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ที ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับ
พระอาจารย์นิมนต์นั่งนิ่งๆก่อนครับพระอาจารย์มองกล้องครับ
ทำไมอ่ะ
พระอาจารย์
อยากมองไพวันก่อน
พระอาจารย์มองกล้องแล้วพระอาจารย์ยิ้ม แบบอารมณ์เจาะนะฮะ พระอาจารย์จะเห็นฟันครับพระอาจารย์ในสำรวจ โอเคฮะเดี๋ยวผมเช็คจากนี้ฮะโอเคนะอาจารย์มองพระอาจารย์มองกล้องครับอาจารย์โอเคดูสำรวมนะฮะ โอเค เจริญพรได้ยินเสียงชัดเจนไหมนะฮะขออนุญาตทดสอบสัญญาณนะฮะพระอาจารย์นั่งนิ่งๆก่อนครับพระอาจารย์ครับ
ก็ไม่ได้ขยับ
พระอาจารย์อย่าขยับครับพระอาจารย์นะฮะแล้วก็แคปนะฮะแคปภาพไว้นะฮะแคปภาพไว้ว่านานๆพระอาจารย์สมปองท่านจะยิ้มแบบอารมณ์เจาะสักทีนะ อ่ะโยมอันนี้ซีเรียสนะฮะนี่จะซีเรียสแล้วนะคือ เราในวันนี้เนี่ยก็ตามที่มีโปสเตอร์มีอะไรไปนะฮะ ว่าวันนี้เราจะ battle นะฮะ battle กับ fighting เนี่ยไม่ใช่มาต่อยกันนะฮะเมื่อกี้แอบแซวพระอาจารย์สมปองอยู่ว่าทดสอบขันติว่าท่านจะนิ่งได้นานขนาดไหนนะฮะทดสอบขันติก่อนนะฮะเมื่อกี้แซวพระอาจารย์สมปองว่าเอ๊ะพระอาจารย์ก่อนเราจะเข้าไลฟ์เนี่ย เราต้องชั่งน้ำหนักก่อนไหม ก็ปรากฏว่าไม่ต้องชั่งนะถ้าชั่งน้ำหนักกรรมการก็จะไม่ให้ battle เพราะว่าน้ำหนักต่างกันนะ battle ไม่ได้ไม่ถูกหลักกติกาสากลอ่ะก็วันนี้ก็เราได้เกียรตินะเป็นเกียรติอย่างมาก
อะไรคือได้เกียรติ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติเป็นสีเป็นสง่าต่อวงตระกูล มากๆที่วันนี้พระอาจารย์สมปองได้ให้เกียรติมาสนทนาธรรมกับเรานะฮะในเพจพระมหาไพรวัลย์นะขออนุญาตทักทายก่อนเพราะว่าเป็นพันเตนะฮะกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
โอ้ย
กราบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบพระครับ
ครับ
ไหว้สา ไหว้สาไหว้สาขออนุญาตพระอาจารย์มาใช้อักษรย่อได้ไหมครับ
ทำไมฮะอักษรย่อว่า
เพราะมันพระอาจารย์มันยาวไป
อ่า
ในตลอดการไลฟ์ถ้าผมใช้คำว่าพศสมปอง
อืม ก็อันเดียว
พระอาจารย์มีปัญหาไหมครับ
พยางค์เดียวเอง อุ้ย ห้องก็ห้อง
ไม่ใช่ว่าพระอาจารย์ติดขัดอะไรไหมไม่ใช่ว่ามีปัญหาไหมคือติดขัดไหมถ้าใช้คำว่า
ห้องก็ห้องเขาถิ่นก็ถิ่นเขา มีน้องหมาด้วยสองตัว
เมื่อกี้พระอาจารย์ พูดในรายการโยมพี่จอมขวัญว่า
ว่า
ถ้าแซวตมาขนาดเนี้ย
อืม
เอามีด เอามีดเลยฮะ
เอาพี่มาแทงเลยดีกว่า
เอามีดมาแทงก็คือได้
อ่า แล้วถ้าขนาดนี้แล้วไม่ต้องเคารพพี่แล้วล่ะ
อ้าวได้เลยครับ
ประชด
ขอโทษสมปองได้เลย
อุ้ยขนาดนี้ไม่ต้องไหว้แล้วไม่ต้องไหว้จับหัวเลยดีกว่า
อ้าว รักพระอาจารย์เขาบอกว่าเขาเห็นเรารูปคู่กันอะไรกันเขาบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันรักกัน
รักรักกับรักกัน นะฮะ อืม
รักกันแบบไหนครับพระอาจารย์
รักกันแบบกาสลองกับสองปีก ชิโนแวคกับชิโนฟาวอลินอลัน
รัก เมื่อกี้พูดอะไรนะครับอาจารย์
เลือดข้นคนจาง
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อะไร
ก่อนอันนี้
อะไร
ซีโนอะไรนะ
ซิโนแวคกับซิโนฟาว
อุ้ยอย่าพูด
ทำไมอ่ะ
ขยะแขยง
เขาบอกให้รักมั่นคง
มารักมันคง
เหมือนหมอยงรักเธอเออ
อะไรนะครับอาจารย์
หมออุตส่าห์เฟียดเสียง
เดี๋ยว ก็แอดมินก็จะดูดเสียงนะ ดูดเสียงออกไงพระอาจารย์
ทำไมอ๋อ
จะต้องได้ยินเสียง
พูดเป็นธรรมดาเดี๋ยวเขาดูดเสียงเอง
เดี๋ยวแอดมินดูดเสียงฮะ
เนาะแอดมินคนนี้เท่าไหร่แอดมินท่านนี้เท่าไหร่
แอดมินเท่ากับ
แอดมินเท่ากับ
แอดมินเท่ากับก็คือตัวผมเอง
สภาพแปลว่าอะไรครับ
ไม่ได้เลยนะ โยมก็ขอเรียนให้ทราบว่า
เนี่ย
ทำท่าทำทางนะว่า
อืม
จะไปศึกษาศัพท์จะเทย คือได้ศัพท์อะไรมาบ้างครับขอถามก่อน
อืม โอ้เมื่อกี้เดินขึ้นมาไม่ได้เดินขึ้นมาที่นี่ประมาณ8 ปีแล้วมั้ง
8 ปี
ขึ้นมาชั้น4แล้วเนี่ยแต่ก่อนอยู่ชั้น3นี่เลื่อนขั้นนะ
ทำไม ครับ
รู้สึกว่ามันแบบมันบ้าบ่ายะหยามากเลย
ที่
นี่ฟังสนใจพี่สิพี่อุตส่าห์บ้าบ่ายะหยาแล้วอ่ะพี่อุตส่าห์ท่องมา
มันแปลว่าอะไร
เหนียวเหนอะนะ
โอ้ยพระอาจารย์
หน้าสังขยา
มันหาใช่ศัพท์ของเมืองทิพย์ไหม
เอาไม่ใช่เหรอ
มัน
แบบใหม่แบบสับ
ไม่ใช่ศัพท์ของเมืองทิพย์
นี่ท่องมาแบบใหม่แบบสับนี่ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตายแล้วอย่างนี้พูดออกไปเขาก็ต้มเล้งอะสิเขาก็ต้มเล้งอะสิ
ไม่ได้ ตกลงพศแปลว่าอะไรครับ
พศพี่สาวอ่ะพระสงฆ์พระสงฆ์สิพระสงฆ์
ขอไปพี่สาวสมปอง นั่นผมไม่ใช่อักษรย่อนะฮะ
ใช่อะไร
พี่สาวสมปอง
พศพระสมปองพศสมปองถูกแล้ว
อ๋อพศโอเคครับ พระอาจารย์สมปองอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
ก็รู้สึกไงบ้างครับพระอาจารย์ที่แบบว่ารุ่นน้องจะมาแบบชิงบัลลังก์ต่างทอง คือรู้สึกไงฮะมีแบบคนแบบว่าเฮ้ยเรามันระดับไหนแล้ว
อ่า
อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งแบบมีรุ่นน้องมาเที่ยวท้ามาไล่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือลึกๆคือลึกไงฮะลึก
เอาเมื่อคืนก่อนเมื่อคืนที่ดู The Standard ก่อน
ๆครับ
ที่เขาเน็ตไม่ค่อยดีเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> แล้วยึดเขานะ
ยึด
ยึดธรรมะเดลิเวอรี่ยึด Standard ดีนะคุณจอมขวัญก็เตรียมตัวดี